สวัสดีค่ะ แม่เหมียว คุณแม่น้องเกรซค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเกรซค่ะ อยู่ป .หก โรงเรียนสาธิตมศวองครักษ์ค่ะ
ตอนนี้น้องเกรซอยู่ชั้นป .หก เตรียมตัวจะติวเข้าม .หนึ่ง แล้วค่ะ แต่คุณแม่ไม่มีเวลาพาไปเข้าคอร์สติวในกรุงเทพเพราะว่าบ้านไกล พอดีมีคุณแม่ท่านหนึ่งแนะนำให้ติวคอร์สออนไลน์กับคุณครูสีสวยค่ะ หนูเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะลูก
คุณครูสอนสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดกับข้อสอบให้ทำด้วย บางข้อทำไม่ได้หรือว่ายากไปเนี่ยคุณครูจะช่วยสอนช่วยติวทำให้หนูเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ส่วนในเนื้อหาเนี่ยนะคะ ก็รวมทั้งสิ่งที่เรียนไปแล้วก็ยังไม่ได้เรียนค่ะ เรียนไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยทบทวนความรู้ ส่วนข้อที่ยังไม่ได้เรียนเนี่ยทำให้เราเพิ่มความรู้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาการทำข้อสอบแบบหนูเนี่ยก็ลองลงเรียนกับคุณครูสีสวยดูได้นะคะ
ค่ะ แล้วถ้าบ้านไหนที่ไม่มีเวลาแบบบ้านนี้ ก็ลองลงสมัครให้คุณลูกดูนะคะ ขอบคุณค่ะ